สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่สองร้อยยี่สิบแปด เฮ้อหวงจี้เมื่อต้วนหลิงเทียนได้ยินวาจาฉินเซียงคิ้วคมเข้มปานดาบอดที่จะขมวดเป็นปมขึ้นมาเสียไม่ได้สีหน้าของเขายังเผยความชิงชังและอำมหิตออกมาทันทีเมื่อได้ยินชื่อหวงจี้อีกครั้ง มีอะไรกันฉินเซียงกล่าวถามด้วยความสงสัย ต้วนหลิงเทียนพ่นลมหายใจออกมาพร้อมส่ายหัวก่อนที่จะไล่เรียงความทั้งหมดให้ฉินเซียงฟัง เมื่อต้วนหลิงเทียนกล่าวจบสีหน้าของฉินเซียงก็เปลี่ยนไปกลับกลายเป็นแค้นเคืองแฝงอำมหิตทั้งยังมืดมนลงโดยพลัน คลื่นนน แรงกดดันมหาศาลเริ่มแผ่ซ่านออกจากร่างของฉินเซียงราวกับอสูรร้ายปรากฏตัวบรรยากาศรอบๆอบอวลไปด้วยคลื่นพลังกดดันอันดุร้ายนี่ในพริบตา ถึงแม้ว่าแรงกดดันนี้จะไม่ทำได้เล็งเป้ามาที่ต้วนหลิงเทียนโดยตรงแต่ก็ทำให้เข้าถึงกับต้องสถานไปคราหนึ่ง จิตสัมผัสของเขาบอกได้ทันทีว่าแรงกดดันนี้สมควรเหนือกว่าเคอเจิ้นและไม่ได้ได้ไปกว่าต้าเผิงเลย หวงจี้ฉินเซียงค่อยๆกล่าวออกมาน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเยือกจับจิต ยามนี้เคอเอ๋อน่าจะกำลังบ่มเพาะอยู่ในห้องของนาง เจ้าไปรอให้นางตื่นที่ห้องนางเถิดหลังที่กล่าวบอกต้วนหลิงเทียนออกไป ร่างของฉินเซียงก็พุ่งออกไปด้วยความเร็วสูงดั่งคนจะกลับกลายเป็นเส้นแสงออกจากหอเหยาวงหายลับไปจากสายตาต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนย่อมคาดเดาได้ว่านางน่าจะไปหาประมุขนิกาย ต้วนหลิงเทียนไม่ได้มาหอเหยาวงนี้เป็นครั้งแรกเขาใช้เวลาไม่นานก็มาถึงห้องของเคอเอ๋อ หลังจากที่ค่อยๆเข้ามาเขาก็เห็นว่านางกำลังนั่งบ่มเพาะพลังอยู่บนเตียง สาวน้อยนี่ขยันนัก ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวไปมาพร้อมยิ้มบางๆสายจับจ้องไปยังดารุณีน้อยตรงหน้าด้วยความอ่อนโยน วูบ ทันใดนั้นเองต้วนหลิงเทียนได้ยินเสียงแหวกฝ่าสายลมดังขึ้นข้างหูครู่ต่อมาไหล่ของเขาก็ตกลงเล็กน้อยเมื่อรับน้ำหนักของบางสิ่ง จี๊ดจี๊ดทันใดนั้นเองเสียงเล็กๆก็ดังขึ้นข้างหูของเขา เสียงร้องเล็กๆนี้ดูเหมือนจะพยายามร้องออกมาให้เบาที่สุดราวกับเจ้าของเสียงพยายามอย่างหนักเพื่อไม่ให้รบกวนเคอเอ๋อที่กำลังดำดิ่งกับการบ่มเพาะพลัง เสี่ยวจิน เจ้าเป็นไรแล้วต้วนหลิงเทียนย่อมสังเกตเห็นความไม่สบายใจในแววตาของเสี่ยวจิน ดังนั้นเขาจึงรีบออกมาจากห้องหยิบมันออกมาวางไว้บนมือแล้วกล่าวถามมันออกมา จี๊ดจี๊ดดวงเนตรสีมรกตของเสี่ยวจินจับจ้องไปยังต้วนหลิงเทียน ก่อนที่มันจะเต้นเร่าๆทำท่าชี้ฟ้าและพยักหน้าไม่หยุดหย่อนราวกับจะบอกอะไรบางอย่าง ต้วนหลิงเทียนขมวดคิ้ว ช่วยไม่ได้ที่เขาฟังภาษาหนูไม่รู้เรื่องสุดท้ายก็แผ่พลังวิญญาณออกมาเข้าสู่ร่างเสี่ยวจิน เมื่อต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของพลังงานต้นกำเนิดภายในร่างของเสี่ยวจินเขาก็อดที่จะตะลึงออกมาไม่ได้เจ้า เจ้าตัดผ่านไปยังระดับแรกสัมผัสธรรมชาติแล้วงั้นหรือ เสี่ยวจินรีบพยักหน้าระรัวเนตรหยกสีมรกตของมันยังเผยความกังวลออกมาไม่น้อย เจ้าสัมผัสได้ถึงทันสายฟ้าสวรรค์ หกถึงเก้า ที่กำลังจะปรากฏงั้นเหรอต้วนหลิงเทียนดูเหมือนจะเอะใจและนึกถึงอะไรบางอย่างออกรีบกล่าวถามออกมา เสี่ยวจินรีบพยักหน้าออกมาอีกครั้ง งั้นรีบไปกันเถอะต้วนหลิงเทียนไม่กล้าล้อเล่นรีรออะไรสำหรับเรื่องนี้เขารีบคว้าเจ้าเสี่ยวจินแล้วพุ่งร่างออกจากหอเหยากวงและเมื่อพุ่งออกไปถึงด้านนอกหอเหยากวงแล้วก็รีบกล่าวขึ้นด้วยความกังวลเจ้าไม่สามารถเผชิญหน้ากับทันสายฟ้าได้ที่นี่ ถ้าทันสายฟ้า หกถึงเก้า จากสวรรค์เกิดขึ้นที่นี่หลักก็มีหวังหอเหยากวงได้พินาศสิ้นแน่กระทั่งจุดชีพจรวิญญาณอาจจะต้องดับสูญ พวกเราไปป่าแรกเริ่มกันดีกว่าต้วนหลิงเทียนมองไปยังเสี่ยวจินแล้วกล่าวถามออกมาด้วยความจริงจังเสี่ยวจินเจ้าบินได้แล้วหรือยัง เสี่ยวจินพยักหน้าน้อยๆและเริ่มลอยออกจากมือต้วนหลิงเทียนมาค้างกลางอากาศตรงหน้าเขาแล้วรีบโบกไม้โบกมือน้อยๆของมันชี้ไปทางทิศตะวันออกทีหนึ่งทิศตะวันตกทีหนึ่ง ราวกับว่าเจ้าเสี่ยวจินไม่รู้ทิศทาง ว่าแล้วเชียวข้าก็สงสัยนักว่าทำไมเจ้าถึงไม่รีบอกไปหาสถานที่เพื่อเผชิญหน้ากับทันสายฟ้าสวรรค์ หกถึงเก้า แต่แรก นี่เพราะเจ้าไม่รู้ทางไปป่าแรกเริ่มนั่นเอง เมื่อเห็นภาพนี้ต้วนหลิงเทียนย่อมเข้าใจเรื่องราวได้ชัดเจน ฮ่าฮ่าเรื่องนี้เจ้าสู้เสี่ยวเฮยกับเสี่ยวไปไม่ได้เลยต้วนหลิงเทียนยังกล่าวล้อมันออกมา จี๊ดจี๊ดเมื่อต้วนหลิงเทียนกล่าวจบเจ้าหนูขนสีทองตัวน้อยก็รีบทำท่าฮึดฮัดออกมาทันที เห็นได้ชัดว่าไม่พอใจที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวถึงเรื่องนี้รีบสะบัดหน้าออกไปอย่างเชิดเชิด อะไรเจ้าตัวเล็กเจ้าไม่ยอมรับหรือต้วนหลิงเทียนหัวเราะออกมา จี๊ดจี๊ด เมื่อเขาเห็นเสี่ยวจินเริ่มร้องออกมาอย่างงอแงทำท่าไม่ยอมรับแต่ในแววตาเศร้าลงไม่น้อยต้วนหลิงเทียนก็ไม่คิดจะล้อเล่นอะไรมันต่อรีบพูดออกมาทันทีเอาละละเอาอย่างนี้เป็นไงเจ้าพาข้าบินไปกับเจ้าด้วยแล้วข้าจะเป็นคนบอกทางเจ้าเอง เมื่อกล่าวถึงตรงนี้ต้วนหลิงเทียนก็เหลือบมองร่างกระจิ๋วหลิวของเสี่ยวจินแล้วกล่าวออกมาด้วยความสงสัยว่าแต่ตัวเจ้าเล็กนิดเดียวจะพาข้าบินไปด้วยได้หรือเปล่าเนี่ย จี๊ดจี๊ดเสี่ยวจินรีบพยักหน้าออกมา ภายใต้สายตาสงสัยของต้วนหลิงเทียนร่างเสี่ยวจินเริ่มสั่นไหวและขยายใหญ่ขึ้นมาโดยพลัน ในที่สุดร่างของมันก็กลับกลายไปคล้ายเนินเขาลูกๆน้อยๆสูงราวๆสามเมตร ฟุบ ต้วนหลิงเทียนรู้สึกประหลาดใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะไม่รีรอรีบกระโดดขึ้นไปบนหลังเสี่ยวจินทันทีและรู้สึกว่ามันช่างนุ่มนิ่มดีนัก ต้วนหลิงเทียนนั่งลงทันทีพร้อมกล่าวออกมาด้วยความประหลาดใจนั่งสบายยิ่งกว่าโซฟาสมัยก่อนซะอีก จี๊ดจี๊ดน้ำเสียงของเสี่ยวจินเริ่มแสดงออกมาถึงความกังวล ต้วนหลิงเทียนก็ไม่รอช้ารีบชี้ไปยังทิศทางหนึ่งซึ่งเป็นทางไปยังป่าแรกเริ่มพร้อมกล่าวออกมา ไปกันเลย ทันใดนั้นเสี่ยวจินก็เริ่มเคลื่อนไหว วูม แสงสีทองกระพริบวูบเป็นเส้นแสงหายลับไปจากหอเหยากวง ในขณะที่นั่งอยู่บนหลังเสี่ยวจินและให้มันพาบินออกไปเช่นนี้ต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะส่ายหัวออกมา คำกล่าวที่ว่าหนูมักขี้กลัวและขี้ระแวงนั้นไม่ผิดเลยจริงๆขนาดเสี่ยวจินเป็นถึงลูกหลานหนูสวรรค์ในตาหยกยังหนีไม่พ้นลักษณะนิสัยเช่นนี้ หากเป็นสัตว์อสูรปีศาจตัวอื่นๆเมื่อตัดผ่านมายังระดับแรกสัมผัสธรรมชาติได้แล้ว พวกมันคงไปหาสถานที่รอรับทันสายฟ้า หกถึงเก้า จากสวรรค์ตั้งแต่แรกที่เริ่มสัมผัสได้ถึงเขาลางการลงทันเพื่อเตรียมพร้อมทุกอย่าง แต่เจ้าเสี่ยวจินนี่กลับไม่กล้าออกไปไหนด้วยตัวเองราวกับมันกลัวหลงหรืออันตรายอะไรบางอย่าง ไปที่ป่าตรงนั้นครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็มองทะลุเมฆลงไปและเห็นว่าเข้ามาในบริเวณป่าแรกเริ่มแล้ว ถึงแม้เขาจะรู้มานานแล้วว่าป่าแรกเริ่มใหญ่โตแต่พอมาได้มองมุมสูงจากอากาศแบบนี้ก็อดไม่ได้ที่จะตกใจเล็กน้อย มันกว้างใหญ่สุดไพศาลนัก มาตอนนี้เขาก็ไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมยามเดินเข้าไปยังป่าชั้นในเมื่อก่อนถึงได้ใช้เวลานานนัก คลื่นนนน ตอนนี้เองแก้วหูของต้วนหลิงเทียนพลันสถานเมื่อได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นอย่างชัดเจน สีหน้าของเขาซีดลงโดยพลันรีบกล่าวบอกต่อเสี่ยวจินอย่างร้อนรนเสี่ยวจินรีบลงไปตรงนั้นเร็วเข้าเร็ว เสี่ยวจินที่ได้ฟังก็เร่งรีบพุ่งร่างลงไปยังพื้นด้วยความเร็วสูงทันที และเมื่อต้วนหลิงเทียนหันกลับมาแหงนมองดูบนฟ้าเขาก็เห็นว่าเมฆหมอกบนฟ้าเริ่มวิปริตแปรปรวนมันเริ่มปั่นป่วนหมุนตัวไปควบรวมณจุดจุดหนึ่งราวกับน้ำวน หลังจากนั้นเมฆหมอกบนฟ้าก็เริ่มควบรวมกันเข้ามาด้วยความเร็วสูงใจกลางวังวนปรากฏเมฆสีดำก่อตัวออกมาและเริ่มเพิ่มพูนใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆสายตาของต้วนหลิงเทียนย่อมเห็นเรื่องราวได้ชัดเจนว่าตอนนี้ใจกลางวังวนเริ่มปรักมาสาเกตคาดยาซาดาทมินออกมาแล้วกระทั่งยังมีสายฟ้าสีม่วงแลบลั่นอย่างน่ากลัว ยิ่งมาสายฟ้าสีม่วงยิ่งแลบทีระรัวขึ้นราวกับจะฟาดพาลงมาได้ทุกเมื่อ เสี่ยวจินเร็วกว่านี้อีกต้วนหลิงเทียนรีบกล่าวกระตุ้นเสี่ยวจิน ในฐานะที่เป็นคนที่ได้หลอมรวมความทรงจำเข้ากลับจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด ต้วนหลิงเทียนย่อมรู้ดีว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ทันสายฟ้าสวรรค์ หกถึงเก้า ภายในทวีปเมคาล่องแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์อสูรปีศาจหลังจากที่ตัดผ่านมายังระดับแรกสัมผัสธรรมชาติได้แล้วไม่นานก็จะดึงดูดทันสายฟ้า หกถึงเก้า จากสวรรค์ให้ปรากฏ โดยปกติแล้วมันก็มักจะไม่มีอันตรายใดๆสำหรับผู้ที่เตรียมพร้อมรับมืออย่างดี แน่นอนว่าคำไม่มีอันตรายใดๆนี้มักใช้กับสัตว์อสูรปีศาจหรือคนที่เตรียมพร้อมเผชิญหน้ากับทันสายฟ้าเท่านั้น และเป็นที่รู้กันดีว่าเมื่อมีใครกำลังจะเผชิญหน้ากับทันสายฟ้าจากสวรรค์ต้องไม่มีสิ่งใดอยู่ในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรจากเจ้าตัว ไม่อย่างนั้นแล้วทันสายฟ้าจากสวรรค์จะฟาดผ่าลงมาอย่างน้อยสองสาย หนึ่งคือฟาดผ่ามายังผู้ที่ต้องเผชิญกับทันสายฟ้าสองคือฟาดผ่าไปยังคนอื่นๆแน่นอนว่าคำที่ว่าคนอื่นๆตอนนี้ย่อมเป็นต้วนหลิงเทียน ทันสายฟ้า หกถึงเก้า จากสวรรค์จะมองว่าเขาเป็นผู้ที่คิดจะช่วยเหลือเสี่ยวจินให้ข้ามผ่านการลงทันครานี้และต้องการที่จะท้าทายอำนาจสวรรค์จึงต้องส่งวิชุสวรรค์ฟาดผ่าลงมาพิฆาตเขาด้วย วุ้มมมม ความเร็วในการดิ่งลงของเสี่ยวจินนั้นสูงไม่น้อยเพียงพริบตาต้วนหลิงเทียนก็เริ่มเห็นผืนดินที่ห่างไกลใกล้เข้ามาอย่างช้าๆอีกนิด อีกแค่นิดเดียวต้วนหลิงเทียนจับจ้องไปยังพื้นดินตาเขม็งตราบใดที่ความสูงมันพอเหมาะแล้วเขาจะกระโดดลงไปทันที เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ สำหรับเขาแล้วตอนนี้เจ้าเสี่ยวจินไม่ต่างอะไรจากตัวแพร่เชื้อโรคระบาดที่น่ากลัว หากเขายังอยู่ภายในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรจากตัวมันแล้วหลักก็เขาไม่พ้นตกตายแน่นอน เสี่ยวจินย่อมไม่กลัวอะไรกับทันสายฟ้า หกถึงเก้า จากสวรรค์แต่สำหรับเขานี่มันเป็นอะไรที่เกินกว่าจะรับมือได้ จากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเพียงแค่สายฟ้าแรก ก็มีความแข็งแกร่งในด้านของพลังทำลายเทียบเท่ากับการโจมตีของผู้ฝึกยุทธระดับครึ่งก้าวธรรมชาติแล้ว และผู้ฝึกยุทธครึ่งก้าวธรรมชาติที่ว่านั่นก็คือตัวตนที่อยู่ในระดับเหนือกว่าผู้ฝึกยุทธวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่เก้าและมีความแข็งแกร่งถึง หนึ่งพันห้าร้อย ช้างแมมมอธโบราณ ยังไกลจากอะไรที่ต้วนหลิงเทียนจะรับมือได้ คลื่นเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงงง เมฆทมิฬเหนือฟากฟ้าเริ่มแลบลั่นถี่ขึ้นทุกทีทีและทุกครั้งที่ฟ้าร้องฟ้าลั่นสีหน้าต้วนหลิงเทียนก็เริ่มซีดลงเรื่อยๆเขารีบกล่าวเร่งเร้าเสี่ยวจินออกมาอย่างร้อนรนเจ้าเสี่ยวจินเร็วเข้าเร็วกว่านี้อีก หากทันสายฟ้า หกถึงเก้า จากสวรรค์เริ่มขึ้นแล้ว เขายังทะลึ่งอยู่ในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรจากเจ้าเสี่ยวจินหลักก็ทันสวรรค์จะปรากฏขึ้นสองสาย สายแรกแน่นอนเจ้าของงานอย่างเสี่ยวจิน ส่วนอีกสายแน่นอนว่าต้องฟาดผ่าลงมากลางหัวเขา ถึงแม้ว่าเสี่ยวจินอาจจะช่วยป้องกันสายฟ้าสายแรกให้เขาได้แต่เขาก็ไม่มีทางเคลื่อนที่ห่างออกจากร่างของเจ้าเสี่ยวจินได้เกินหนึ่งร้อยเมตรก่อนที่อัศนีเส้นที่สองจะฟาดผ่าลงมา แม้จะเป็นเสี่ยวจินแต่การตั้งรับทันสายฟ้าตั้งแต่ครั้งที่สองขึ้นไปก็นับว่าต้องลงมือจริงจังไม่อาจหันเหความสนใจมาดูแลเขาเพิ่มเติมได้ ดังนั้นเขาต้องออกห่างจากตัวหายนะอย่างเสี่ยวจินนี่ให้เร็วที่สุดก่อนที่สายฟ้าแรกจะฟาดผ่าลงมา เร็วอีกเสี่ยวจิน เร็วอีกใจของต้วนหลิงเทียนแทบจะมอดไม่ไปด้วยเพลิงแห่งความกังวลเสียงฟ้าแลบลั่นด้านหลังก็ดังถี่ยิบขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าจะใกล้ถึงพื้นดินแล้ว แต่หัวใจของเขายังกระดอนมาจุกค้างที่ลำคอไม่หาย เขารู้ดีแก่ใจว่าทันสายฟ้าแรกกำลังจะฟาดผ่าลงมาแล้ว คลืนคลืนคลืนนน วังวนเหนือฟ้าเริ่มหมุนวนบ้าคลั่งและเปิดออก ใจกลางวังวนปรากฏเมฆทมิฬเต็มไปด้วยอัศนีสีม่วงเผยกลิ่นอายน่าสะพรึงกลัวออกมา อัดแน่นเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจที่น่าพรั่นพรึงราวกับว่ามันจะทำลายล้างได้ทุกสรรพสิ่ง นี่คืออำนาจแห่งทันสายฟ้า หกถึงเก้า แห่งสวรรค์ พลังแห่งธรรมชาติ พลังแห่งสวรรค์ วุ้มมม เสี่ยวจินที่พุ่งร่างดิ่งสู่พื้นด้วยความเร็วสูงแลไปคล้ายเส้นอัศนีสีทองสายหนึ่ง เสี่ยวจินอีกนิดเดียวทันสายฟ้า หกถึงเก้า จากสวรรค์นี่เป็นของเจ้า เจ้าต้องเผชิญหน้ากับมันแต่ผู้เดียว ข้าจะคอยเฝ้ามองเจ้าจากระยะไกลต้วนหลิงเทียนรีบกล่าวกับเสี่ยวจินเมื่อเขาเห็นพื้นดินเข้ามาใกล้มากแล้ว จี๊ดจี๊ดเสี่ยวจินตอบรับออกมาในน้ำเสียงเต็มไปด้วยความตื่นเต้นไม่น้อย เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้กลัวที่จะเผชิญหน้ากับทันสายฟ้าสวรรค์ หกถึงเก้า แค่ตื่นเต้นก็เท่านั้น ยังไงมันก็เป็นลูกหลานของหนูสวรรค์ในตาหยกละนะต้วนหลิงเทียนคิดในใจ ตอนนี้เองเขาก็เห็นว่าพื้นดินอยู่ไม่ไกลแล้ว เมื่อเขาเห็นพื้นดินและวัดระยะมันได้ชัดเจน เขาก็ควบรวมพลังงานต้นกำเนิดทั้งหมดรวมถึงพลังลมไปยังขาของเขาและรีบพุ่งร่างออกจากหลังของเสี่ยวจิน เมฆลมประสานเคลื่อนคล้อย ต้วนหลิงเทียนไม่กล้าออมรั้งพลังไว้ ระเบิดความแข็งแกร่งทั้งหมดออกมาเพื่อพุ่งไปยังพื้นให้เร็วที่สุด เมื่อร่างของเขาร่วงหล่นใกล้ถึงพื้นพลังสั่นสะเทือนก็ถูกใช้ออกเต็มกำลังควบแน่นไว้ที่ขาของเขารอรับแรงกระแทก ตูมม ต้วนหลิงเทียนที่พุ่งร่างลงมายังพื้นนั้นแน่นอนว่าได้ใช้พลังงานต้นกำเนิดรวมทั้งพลังลมและพลังสั่นสะเทือนอย่างถึงขีดสุดอัดแน่นควบรวมไว้ที่เท้าเพื่อรอรับแรงกระแทกแล้ว แต่ทว่าถึงจะเตรียมพร้อมมาดีแค่ไหนเขาก็ยังสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดรุนแรงที่แล่นวูบมาจากข้อเท้าได้อย่างดีและดูเหมือนกระดูกขาท่อนล่างของเขาจะปรากฏรอยร้าวไม่น้อย บัดซบเจ็บฉิบหายสีหน้าต้วนหลิงเทียนเปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเขาไม่ลังเลรีบหยิบโอสถฟื้นสภาพเลิศล้ำระดับหกออกมาโยนเข้าปากกลืนลงท้องและโคจรพลังงานต้นกำเนิดให้หมุนเวียนกระจายสรรพคุณโอสถไปทั้งร่างทันที ในตอนนี้เองขณะที่โคจรพลังงานต้นกำเนิดรักษาตัว เขาก็ยังรีบเร่งถ่ายทอดพลังงานต้นกำเนิดลงสู่ค่าที่กระดูกร้าวรานอีกครั้งก่อนที่จะกระพริบร่างวุบไหวอีกครา เมฆลมประสานเคลื่อนคล้อย ร่างของเขาราวกับจะแปรเปลี่ยนเป็นสายลมหอบหนึ่งเหินพุ่งออกไปเป็นเส้นตรงด้วยความเร็วสูง เร่งรีบอย่างถึงขีดสุดพยายามออกห่างเทพหายนะจำเป็นอย่างเสี่ยวจินให้มากที่สุด คลื่นเปรี้ยงงเปรี้ยงง เสียงฟ้าลั่นดังสถานออกมาจากเบื้องบนนั้นสั่นสถานแก้วหูต้วนหลิงเทียนนัก ทำให้ต้วนหลิงเทียนเทียนอดไม่ได้ที่จะบังเกิดความรู้สึกหวาดกลัวราวกับเผชิญหน้ากับศัตรูหน้าเกรงขามอย่างไรอย่างนั้น หากเป็นยามปกติระยะทางเพียงหนึ่งร้อยเมตรนั้นขอเพียงมีเวลาพริบตาเดียวต้วนหลิงเทียนย่อมพุ่งตัวออกได้พ้นรัศมีอย่างง่ายดาย แต่ตอนนี้ อีกนิดเดียวเกือบพ้นแล้วในใจต้วนหลิงเทียนกำลังเผชิญกับความกังวลที่กำลังมอดไม่ในใจเพราะเขารู้ว่าตอนนี้ชีวิตของเขาขึ้นอยู่กับเวลาเพียงชั่วพริบตานี้เท่านั้น คลื่นนนนนวูบบเปรี้ยงงงง พริบตานั้นเองแสงสว่างพลันส่องเรืองรองเข้ามาในแววตาของต้วนหลิงเทียนทำให้ต้วนหลิงเทียนหยุดร่างชะงักลงโดยพลันตัวแข็งทื่อไปราวกับถูกแสงสว่างนั่นพันธนาการเอาไว้ ข้ายังคงช้าเกินไปรอยยิ้มขื่นขมของต้วนหลิงเทียนเผยออกมาเขาถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ก่อนที่จะแหงนมองขึ้นไปและพบว่าตอนนี้เส้นสายอัศนีอันเป็นทันสวรรค์ได้แบ่งแยกออกเป็นสอง ส่วน ทันสวรรค์นั้น แน่นอนว่ามันเป็นเส้นสายอัศนีฟาดผ่า ทว่าอัศนีฟาดผ่าครานี้อัศนีธรรมดาไม่อาจเทียบได้ ตอนนี้ทันสวรรค์ หกถึงเก้า ชุดแรกที่ฟาดผ่าลงมาเป็นเส้นสายอัศนีที่ใหญ่พอๆกันกับแขนของเด็กทารกแต่แน่นอนว่าพลังอำนาจของธรรมชาติย่อมไม่ใช่อะไรที่ง่ายดายมันยังคงความน่าสะพรึงกลัวเอาไว้ไม่น้อย ซุ่มซุ่มมม สายฟ้าเส้นหนึ่งพุ่งไปยังร่างของเสี่ยวจิน ส่วนอีกเส้นหนึ่งพุ่งไปหาต้วนหลิงเทียน จี๊ดเสียงกรีดร้องด้วยความกระวนกระวายของเสี่ยวจินดังขึ้นในหูของต้วนหลิงเทียน ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนเห็นว่าเสี่ยวจินเตรียมตัวพุ่งเข้ามาช่วยเหลือเขา สีหน้าของต้วนหลิงเทียนซีดลงโดยพลันรีบตะโกนออกมาสุดเสียงด้วยความหวาดกลัวเสี่ยวจินไม่ต้องมา แค่นี้ข้ารับมือได้ เจ้าอยู่ตรงนั้นล่ะ ล้อกันเล่นหรือไง ถึงแม้เสี่ยวจินจะพุ่งมาช่วยเหลือเขาก็ตามแน่นอนว่าสายฟ้าชุดแรกสองสายนี้มันย่อมต้านรับได้ไม่มีปัญหาแต่สายฟ้าแรกนั้นเรียกได้ว่าอ่อนแอที่สุดในบรรดาทันสายฟ้าสวรรค์ หกถึงเก้า และกระทั่งเป็นสายฟ้าที่ฟาดผ่าลงมาได้เชื่องช้าที่สุด สายฟ้าครั้งแรกของทันสวรรค์ หกถึงเก้า ก็ไม่ต่างอะไรจากการอุ่นเครื่อง สำหรับตัวตนระดับแรกสัมผัสธรรมชาติแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรไปจากการสะกิดแก้คัน ปัญหาที่แท้จริงย่อมเริ่มดำเนินขึ้นตั้งแต่สายฟ้าเส้นที่สอง นั่นคือทันสวรรค์ที่น่ากลัวอย่างแท้จริง หากเสี่ยวจินพุ่งมาตอนนี้แน่นอนว่ามันช่วยต้วนหลิงเทียนให้รอดพ้นจากสายฟ้าเส้นแรกได้อย่างสบายๆแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันก็ต้องเข้ามาใกล้ๆต้วนหลิงเทียนและนั่นจะทำให้ระยะห่างที่เขาเพียรสร้างมาตอนแรกสูญเปล่า และเมื่อมันใกล้เขาอีกครั้งแล้วแน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่ต้วนหลิงเทียนจะเว้นระยะห่างจากเสี่ยวจินให้มากเกินกว่าหนึ่งร้อยเมตรได้ทันก่อนที่สายฟ้าเส้นที่สองจะฟาดลงมา นั่นหมายความว่าเมื่อสายฟ้าเส้นที่สองฟาดลงมาคราวนี้ต้วนหลิงเทียนต้องตายคาที่แน่ๆตอนนี้เมื่อเขาเห็นว่าเสี่ยวจินยังคงเชื่อฟังและหยุดร่างไว้ไม่เคลื่อนไหวเข้ามา ต้วนหลิงเทียนก็ระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งใจ เมฆลมประสานเคลื่อนคล้อย ในขณะที่เขามองขึ้นไปยังสายฟ้าเส้นแรกที่กำลังจะฟาดผ่าลงมาร่างของต้วนหลิงเทียนก็พุ่งวูบออกไปอีกครั้งราวกับสายลมหอบหนึ่ง พุ่งพัดไปไกล ในที่สุดเขาก็เว้นระยะห่างเกินกว่าหนึ่งร้อยเมตรจากร่างเจ้าเสี่ยวจินได้สำเร็จ ต้วนหลิงเทียนยังไม่มีเวลาได้พักหายใจเพราะตอนนี้สายวิชูแรกได้ซัดฟาดลงมาแล้วขนาดของมันพอๆกับแขนของทารกเท่านั้นแต่ยามมันปะทุออกมาอานุภาพก็ไม่ใช่ชั่วแสงสว่างเจิดจ้าฟ้าดินส่องสว่างขึ้นมาโดยพลันนำพาต้วนหลิงเทียนให้ตื่นตัวอย่างถึงขีดสุด ความรู้สึกนี้มันราวกับถูกเลเซอร์นำร่องจากปืนไรเฟิลอัตโนมัติชี้จี้มาที่ร่างพร้อมๆกับแสงสว่างของกระบอกปืนที่ปะทุขึ้นในความมืด ปังงงง สายวิชูเส้นเท่าแขนทารกสถานลั่นดังสนั่นออกมามันพุ่งลงจากฟากฟ้าลงมาด้วยความเร็วสูงดังอสูรร้ายกระหายเลือดอ้าปากเผยคมเขี้ยวน่ากลัวเตรียมพร้อมขย้ำกลืนต้วนหลิงเทียนลงท้องของมัน ต้วนหลิงเทียนสะบัดมือชี้ไปทางเส้นสายอัศนีสีม่วงที่กำลังฟาดผ่ามาโดยพลันพร้อมกันนั้นยังโคจรพลังงานต้นกำเนิดเข้าสู่แหวนมิติตัวแหวนเริ่มสั่นสถานเล็กน้อย อาคมเพลิงผลาญ พริบตานั้นเองกระแสพลังสีแดงฉานพลันพวยพุ่งพุ่งทะลักล้นออกมาจากแหวนมิติของต้วนหลิงเทียนเปล่งประกายเรืองรองเจิดจ้าออกมา สู้มม ประกายแสงแดงฉานดั่งโลหิตพวยพุ่งพุ่งกระพริบวูบ ราวอัศนีสีแดงเมื่อประกายแสงเรืองขึ้นมาเจิดจ้าอัศนีสีแดงเริ่มควบรวมออกมาโดยความเร็วสูงเช่นกัน สุดท้ายอัศนีสีแดงก็มีหน้าเท่าแขนเด็กและมันยังพุ่งไปปะทะกับสายวิชุสีม่วงขนาดเท่าแขนเด็กทารกโดยพลัน เปรียงงงง อัศนีสีแดงฉานอันเป็นเปลวเพลิงปะทะกับสายฟ้าดังสนั่นหวั่นไหวก่อเกิดประกายแสงสว่างโรดขึ้นมาสายฟ้ากับเพลิงต่างสลายหายไปก่อเกิดคลื่นพลังไร้สภาพอัดกระแทกไปทุกทิศทาง แรงลมที่เกิดจากคลื่นพลังไร้สภาพนี้ส่งอานุภาพไม่เบามันซัดร่างต้วนหลิงเทียนปลิวละลิ้วกระแทกต้นไม้หักโค่นคนยังกลิ้งโคโลไปหลายตลบ ส่วนบริเวณพื้นดินที่ต้วนหลิงเทียนยืนอยู่ก่อนหน้านี้นั้นกลับกลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่ามอดไม่ไม่เหลือสิ่งใด แม้ว่าต้วนหลิงเทียนตอนนี้จะมีสภาพทุกลักทุลักทุเลหัวปักดินขาชี้ฟ้าพิงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งแต่ใบหน้าของเขาก็แสดงออกถึงความยินดีที่ยังเอาชีวิตรอดมาได้ ข้ารอดแล้วเมื่อเขาเห็นเปลวเพลิงแปลงสภาพเป็นสำแสงเพลิงพุ่งไปปะทะกับสายฟ้ากลางอากาศจนสลายหายไปทั้งคู่เขาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เพราะก่อนหน้านี้ที่เขาจะลงถึงพื้นเขาก็ได้วางแผนเผื่อสถานการณ์เลวร้ายที่สุด ที่จำต้องทานรับสายฟ้าแรกของทันสวรรค์ หกถึงเก้า เอาไว้แล้ว แน่นอนเขาไม่คิดทานรับพลังอำนาจของสายฟ้าด้วยความแข็งแกร่งของตัวเองเขาคิดที่จะพึ่งพาอาคมจารึก อาคมจารึกที่เขาคิดใช้มันรับมือกับสายฟ้านั้นคือหนึ่งในอาคมจารึกที่แข็งแกร่งที่สุดที่ต้วนหลิงเทียนครอบครองอยู่มันคืออาคมเพลิงผลาญมันเป็นอาคมจารึกที่มีอานุภาพพอสมควรกล่าวได้ว่ามันสามารถสังหารผู้ฝึกยุทธระดับครึ่งก้าวธรรมชาติได้อย่างไม่ยากเย็น ไม่คิดเลยว่าข้าต้องเอาอาคมจารึกนี่มาใช้ที่นี่เช่นนี้ในขณะที่ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกต้วนหลิงเทียนก็บังเกิดความรู้สึกเสียดายไม่น้อย เพราะจะอย่างไรอาคมเพลิงผลาญนี่ก็นับได้ว่าเป็นอาคมที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เขามีอยู่ตอนนี้มันสามารถฆ่าชีวิตผู้ฝึกยุทธครึ่งก้าวธรรมชาติได้ ช่างเถอะจะอย่างไรวันนี้ข้าก็รอดมาได้เพราะมัน หากไม่ใช้มัน ป่านนี้ข้าคงไม่ได้มานั่งเสียดายแต่คงต้องตายไปแล้วแน่นอนครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็ทำใจได้รีบลุกขึ้นมาพร้อมสำรวจร่างกายโคจรพลังงานต้นกำเนิดละลายสรรพคุณโอสถที่กลืนลงคอไปเมื่อครู่ต่อ เสี่ยวจินตอนนี้เมื่อจัดการตัวเองเรียบร้อยแล้ว ต้วนหลิงเทียนพลันเบนสายตาไปจับจ้องเสี่ยวจินที่อยู่ไกลๆสายฟ้าแรกของทันสวรรค์ก็ได้ฟาดผ่าลงไปยังร่างของเสี่ยวจินเรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับเสี่ยวจินแล้วสายฟ้าแรกนี้ก็ไม่ต่างอะไรไปจากการสะกิดเพียงให้รู้สึกคันยิบยิบเท่านั้นไม่ได้ลำบากอะไร ปงงง ทันทีที่เสี่ยวจินถูกสายฟ้าเส้นแรกฟาดผ่าลงเหนือขึ้นไปบนฟากฟ้าเมฆทมิฬก็เริ่มก่อเกิดอัศนีสีม่วงอีกสายและครานี้ขนาดของมันขยายขึ้นจนเท่าแขนของผู้ใหญ่ ทันสวรรค์ระลอกที่สอง ซุ่มมม สายวิชุกรีดฟ้าฉีกกระชากอากาศรุนแรงราวกับอุกกาบาตขนาดมหึมามันพุ่งมายังเสี่ยวจินด้วยความเร็วสูง ความเร็วและความแรงของมันนั้นเรียกได้ว่าเหนือกว่าสายฟ้าเส้นแรกอย่างทาบไม่ติด จี๊ดดดเมื่อต้องเผชิญกับวิชุที่แลบลั่นมาเป็นครั้งที่สองเสี่ยวจินกู่ร้องออกมาเสียงแหลมก่อนที่จะเร่งเร้าพลังงานต้นกำเนิดทั่วร่างออกมาอย่างเกรี้ยวกราด เหนือขึ้นไปบนฟ้าเผยเงาร่างช้างแมมมอธโบราณออกมาสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ตัว ซูม ทันใดนั้นเจ้าหนูตัวน้อยก็พุ่งร่างทะยานขึ้นไปบนฟ้าอย่างอาจหาญ ต้วนหลิงเทียนเห็นเพียงเส้นแสงสีทองที่ห่อหุ้มด้วยพลังงานต้นกำเนิดกระพริบวูบไปหาเส้นสายอัศนีด้วยความเร็วสูงปะทะหักหานกันอย่างเกรี้ยวกราด เปรี้ยงงงงงงง ครู่ต่อมาเส้นสายอัศนีคำรบที่สองถูกสลายหายไปเหลือแต่ร่างสีทองส่องประกายลอยค้างอยู่กลางหาว เจ้าหนูตัวน้อยเสี่ยวจินไม่ได้เป็นอันตรายใดๆแม้แต่น้อย เปรี้ยงงง ครู่ต่อมาวิชูเส้นที่สามก็ฟาดผ่าลงมาอย่างดุดัน แต่เจ้าเสี่ยวจินตัวจ้อยก็ยังไม่ได้กดดันอะไร เปรี้ยงงงง เส้นที่สี่ก็ยังคงสบายๆไม่ได้กดดันอะไร เปรี้ยงงง ทว่าพอสายวิชูที่ห้าฟาดผ่าลงมาเจ้าเสี่ยวจินถึงกับร่วงลงมาคลุกฝุ่นบนพื้นดิน ในขณะที่เจ้าเสี่ยวจินพุ่งออกมาจากพื้นดินสภาพของมันก็เปรอะเปื้อนมอมแมมไม่น้อย จี๊ดจี๊ดแต่จะอย่างไรเจ้าเสี่ยวจินก็ยังไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายมันแหงนมองดูเมฆทมิฬบ่อเกิดอัศนีสีม่วงพบเห็นอัศนีสีม่วงที่เป็นดั่งอัศพิษกำลังเลื้อยยวนอยู่ในเมฆทมิฬกำลังก่อตัวขยายขนาดเพิ่มพูนพลัง ประกายตาเฉลียวฉลาดของเสี่ยวจินเรืองวูบขึ้นมา พร้อมจ้องมองอย่างเย้ยหยัน ทันใดนั้นต้วนหลิงเทียนก็เห็นว่าเจ้าหนูตัวน้อยหันหลังพร้อมยกก้นขึ้นมาชี้ฟ้าพร้อมส่ายไปส่ายมาราวกับจะยั่วยุอัศนีลงทันเส้นสุดท้ายที่กำลังก่อตัวอยู่ ฉากนี้ทำให้ต้วนหลิงเทียนหัวเราะออกมาดังลั่น ฮ่าฮ่าเจ้าเสี่ยวจินนี่ช่างกวนจริงๆต้วนหลิงเทียนส่ายหัวออกมาพร้อมยิ้ม ในที่สุดอัศนีเส้นสุดท้ายอันเป็นเส้นที่หกก็ก่อตัวเสร็จสมบูรณ์ขนาดของมันใหญ่โตยิ่งกว่าแขนของผู้ชายร่างใหญ่ฟาดผ่าลงมาอย่างรุนแรง ซุ่มมม ความเร็วของเส้นสายอัศนีที่ฟาดผ่ามานั้นมันรวดเร็วจนต้วนหลิงเทียนแทบไม่อาจจับภาพได้ทัน เขาเพียงแต่เห็นว่าในพริบตาที่อัศนีเริ่มฟาดผ่าลงมาเสี่ยวจินพลันพุ่งทะยานสวนขึ้นไปอีกครั้ง แต่ครู่ต่อมาเรื่องราวตรงหน้าก็ทำให้ต้วนหลิงเทียนตะลึงค้าง เพราะเขาเห็นว่าเจ้าเสี่ยวจินนั้นหยุดร่างกลางอากาศพร้อมขยายร่างออกมาอีกครั้งอ้าปากรอคอยเส้นสายอัศนี ตอนนี้ร่างเสี่ยวจินที่กลับกลายเป็นเนินเขาน้อยๆสูงสามเมตรอ้าปากรอคอยอัศนีอย่างมั่นใจท่าทางของมันละดูดุร้ายราวกับสัตว์อสูรปีศาจที่กำลังจะกลืนกินเลือดเนื้อ เจ้าเสี่ยวจินนี่มันคงไม่คิดกินสายฟ้าสุดท้ายหรอกนะ ความคิดเหลวไหลบังเกิดขึ้นในหัวต้วนหลิงเทียน แต่ทว่าเรื่องราวความเป็นจริงเบื้องหน้ากลับพิสูจน์ว่า เขาคิดถูก เพราะอัศนีสุดท้ายที่ใหญ่เท่าแขนของบุรุษร่างโตฟาดพาลงมาเข้าปากของเจ้าเสี่ยวจินจริงๆเสี่ยวจินใจต้วนหลิงเทียนเต้นระรัวร่วงหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม จนเมื่อเขาเห็นอัศนีหายลับไปในปากของเสี่ยวจินและเสี่ยวจินที่ลอยอยู่กลางอากาศก็เริ่มโคจรพลังงานต้นกำเนิดออกมาอีกครั้งอย่างรุนแรงต้วนหลิงเทียนพอได้ระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก คนอื่นๆมักว่าข้าเป็นตัวประหลาด แต่เมื่อเทียบกับเจ้าตัวน้อยนี่ ข้าว่าข้ายังไม่นับเป็นอะไรด้วยซ้ำต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมา ตอนนี้ร่างกายของเจ้าเสี่ยวจินก็หดเล็กลงมาอีกครั้งพร้อมทะยานมาหยุดบนไหล่ต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนหยิบมันออกมาชมดูด้วยความสนใจ เขาไม่เห็นว่าร่างของมันจะบังเกิดความเปลี่ยนแปลงใดๆอย่างปกติเหมือนหนูสวรรค์ยันตายกจากความทรงจำแต่พอสังเกตอย่างละเอียดเขาพบว่าเนตรสีมรกตของมันคล้ายจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย หากไม่จ้องมองอย่างละเอียดต้วนหลิงเทียนเองก็แทบมองไม่เห็น เพราะตอนนี้ลึกลงไปในแววตาของมัน เนตรสีมรกตเหมือนจะปรากฏร่องรอยของสายฟ้าอัศนีกระพริบอยู่ภายใน ต้วนหลิงเทียนมั่นใจว่าแต่ก่อนตาของเสี่ยวจินไม่มีอะไรเช่นนี้ หรือนี่จะเป็นเพราะ อัศนีสุดท้ายที่เจ้าเสี่ยวจินมันอ้าปากกินเข้าไปกันต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะนึกถึงภาพที่น่าหวาดกลัวก่อนหน้านี้ เปิดปากออกแล้วกลืนสายฟ้าอันเป็นทันสวรรค์ หกถึงเก้า ซ้ำยังเป็นสายฟ้าสุดท้าย สิ่งนี้เกรงว่ามีเพียงเจ้าตัวจิ๋วนี่ละมั้งที่ทำได้ เสี่ยวจินทำไมเจ้าถึงกลืนสายฟ้าสุดท้ายนั่นเล่าต้วนหลิงเทียนจับจ้องไปยังเสี่ยวจินแล้วกล่าวถามออกมา จี๊ดเจ้าหนูตัวน้อยเพียงร้องออกมาพร้อมส่ายหัวไปทางนู้นที ทางนี้ทีราวกับจะอธิบายเรื่องราว แน่นอนว่าต้วนหลิงเทียนย่อมไม่อาจเข้าใจความหมายของมันได้อย่างชัดเจนรอยยิ้มขมขื่นปรากฏบนใบหน้าของเขาเฮ้อน่าเสียดายที่ความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด มีเรื่องหนูสวรรค์ในตาหยกไม่เท่าไรรู้แค่เพียงตัวตนของหนูสวรรค์ในตาหยกนั้นสามารถกลายเป็นจักรพรรดิปีศาจได้ ทันใดนั้นรอยยิ้มของต้วนหลิงเทียนก็ชะงักค้าง เพราะมีเสียงหนึ่งถูกส่งมาด้วยพลังงานต้นกำเนิดเข้าหูของต้วนหลิงเทียน ชั่วร้าย ตัวชั่วตัวชั่วร้าย เสียงนั้นเป็นเสียงของหญิงสาวแต่ฟังแล้วเหมือนกับเด็กสาวตัวน้อยๆที่ยังไม่เติบโตที่อยู่ในวัยหัดพูดอย่างไรอย่างนั้น ใครกันต้วนหลิงเทียนรีบหันมองไปรอบๆพร้อมแผ่ซ่านพลังวิญญาณใช้ออกด้วยจิตสัมผัสเต็มกำลังกวาดผ่านไปทั่วบริเวณเพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวทั้งหมด ชั่วร้าย ตัวชั่วร้าย เจ้าตัวชั่วร้าย เสียงดังขึ้นอีกครั้ง ในที่สุดสายตาของต้วนหลิงเทียนก็หันมาจ้องหนูสีทองตัวน้อยๆบนฝ่ามือสายตาของเขาเบิกโพลงราวกับเห็นผีปะเป็นเจ้าหรือที่พูดกับข้า